أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. สำหรับซูเราะห์อัฎฎุฮาหรือว่าที่เราคุ้นปากก็คือวัฎฎุฮานั่นเอง อักษรที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือตัววอดนะตัววอดอย่าให้เป็นอ่านเป็นตัวดาล เพราะว่าตัววอดเนี่ยแหล่งกำเนิดเสียงของมันคือที่ข้างลิ้น ทั้งสองไปอัดแน่นกับ ข้างฟันกรามด้านใน วัฎฎุฮาก็จะมีการแล้วคือคนอาหรับเนี่ยเขาจะไม่มีการทำ ข้างปากพองแต่ว่าเสียงที่มันแน่นมันมาแน่นมาจากการอัดเสียงอยู่ภายใน ต่อมาวัลไลวัลไลลามิชัดดาเราจะอ่านเน้นเสียงนิดนึงวัลไลลี อีซาซะจา ตัวยีมอย่าลืมนะอย่าให้เป็นตัวยายีมกลางลิ้น กลางลิ้นนะฮะ เสียงมันจะแน่นกว่าตัวยาแน่นอนซะจา ซะจา มาวัดดะกะร็อบบุกะวะมากอลากอลาอย่าลืมนะฮะตัวกอฟนี่อักษรหนาอยู่ที่โคนลิ้นแหล่งกำเนิดเสียงที่โคนลิ้นวะมากอลา วะลัลอาคิตัวคออักษรคอแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ที่ ส่วนบนของลำคอคอคอ วะลัลอาคิคิ อาคิเราะตุค็อยร อาคิเราะตุค็อยรุลดอมมะ ดอมมะอันนี้เขาเรียกว่าสมัยตันวีก็คือดอมมะมีอยู่2ตัว เมื่อดอมมะมี2ตัวแล้วมันเขียนไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย ให้เรารู้ว่า มันจะเป็นอิดกอมนั่นเองอยู่ที่ว่าจะเป็นอิดกอมมะอัลกุนนะไหมหรือว่าอิดกอมบิลากุนนะแต่ในที่นี้คือ เป็นอิดกอมมะอัลบิ ไม่หน่วงเสียงอิดกอมบิลากุนนะ เพราะว่าตันวีนพบกับลามนั่นเองคอยรุลอ่านเข้าไปเลยอ่านควบเข้าไปคอยรุลละกะมินัลอูลา วะลาซาฟะยุตีวะลาซาฟะตัวฟาอย่าลืมนะตัวฟาก็คือฟอฟัน มันภาษาไทยเลยฟะฟะ แหล่งกำเนิดเสียงก็คือปลายฟันบนไปเจอกับริมฝีปากด้านล่าง ยุยุ ยาฎอมมะ พบกับอัยน์ จะไม่อ่านว่ายุไปเลยในทีเดียว ยุเพราะว่าเนื่องจากความใกล้เคียงของความถูกต้องเนี่ยจะอ่านว่ายุ ยูยูเห็นไหมถ้าเกิด slow motion คือยู แต่ถ้าเกิดอ่านเร็วๆปกติคือยุตียุตี ยุตีแต่บางท่าน ของนักวิชาการก็จะอนุโลมอ่านเป็นยุไปเลยแต่ว่าพูดถึงความใกล้เคียงความถูกต้องที่สุดก็คือเป็น ยุตีกะตัวตอตัวตอก็จะหนา ยุตีกะร็อบบุกะร็อบบุกะฟะตัรฎอตัวดอดอย่าลืมนะฮะตัวดอดไม่ใช่ตัวดาลเราจะอ่านหนา ทำไมถึงมีอักษรมัดและก็มีเครื่องหมายให้อ่านยาว ก็เพราะว่าเขาเขียนไว้ให้เผื่อเราเนี่ยจะอ่านแบบต่อเนื่องไป ถ้าเราอ่านแบบต่อเนื่องคือวะลาซาฟะยุตีกะร็อบบุกะฟะตัรฎอ อะลัมยะจิดกะยะตีมันฟะอาวา แต่ถ้าเกิดเราอ่านหยุดก็เพียงแค่สองฮะรอกะห์ปกติฟะตัรฎอแค่นี้พอ อะลัมยะจิดตัวดาลอย่าลืมนะฮะตัวดาลตาย ก็คือกอลกอละจากแหล่งกำเนิดเสียงของมันยะจิด ยะจิด ตัวเวลาที่เราอ่านกอลกอละหรือว่าสะท้อนเสียงอ่ะมันไม่ได้เป็นเสียงที่เหมือนกับว่าเดะไปเลยทีเดียวยะจิด มันอ่านดะดะดะมันประมาณว่าดะยะจิดยะจิด มันระหว่างดะกับเดะนะฮะยะจิด ไม่ถึงกับเดะเลย ยะจิด ยะจิดกะฟะ ยะจิดกะยะตีมา ตันวีนเยื้องๆกันอีกแล้วตันวีนเยื้องๆกัน หลังจากมันก็คือตัวฟานั่นก็หมายความว่านั่นก็คืออิคฟะนั่นเอง ยะหน่วงเสียงสองฮารอกะอ่านระหว่าง นูนกับฟายะตีมา ฟะอาวา วะวะจะดะกะโบลตัวนี้คือเราเห็นเครื่องหมายมัดละอ่านมีเครื่องหมายยาวด้วยอ่านยาวแน่นอน ก็ไปดูข้างหลังมันข้างหลังเป็นอักษรลามและก็มีชัดดะ เมื่ออักษรมัด แล้วก็อ่านยาวอย่างเงี้ยหลังจากมันมีชัดดะเขาเรียกว่ามัดลาซิม มัดลาซิมจำเป็นจะต้องอ่าน6ฮารอกะ วะวะจะดะกะโบ ลันฟะฮะดา เมื่อลามมีชัดดาเราก็จะอ่านเน้นไปนิดนึง วะวะญะดะกะฎอลลันฟะฮะดา ฟะฮะดาก็สองฮะรอกะปกติเห็นไหม ฟะอาวะฟะตัรฎอสองฮะรอกะปกติ แต่อันนี้เขาเขียนเนื่องจากว่าข้างหลังมันเป็นฮัมซะห์นั่นเองเมื่อในกรณีของการอ่านต่อเนื่อง ถ้าไม่ต่อเนื่องก็อ่านแค่สองฮะรอกะ วะวะญะดะกะอาอิลันฟะอักนาตรงนี้ก็คือ ตัวอีนแล้วก็มีอักษรมัดหลังจากอักษรมัดไปดูว่ามีตัวอะไรเอ่ยมีฮัมซะห์แล้วเนี่ยเราก็สงสัยได้ว่ามันเป็นได้แค่สอง กรณีคือมัดจาอิซมุนฟาซิลหรือมัดวาญิบมุตตะซิลในที่นี้คือมัดวาญิบมุตตะซิลคำว่าอาอิลัน อักษรมัดกับฮัมซะห์เนี่ยอยู่ในคำเดียวกันก็เลยเป็นมัดวาญิบ มุตตะซิลก็คืออ่าน4หรือ5ฮะรอกะห์แต่ว่าเราจะอ่าน5ฮะรอกะห์ ที่ดีแล้วควรจะอ่าน5ฮะรอกะห์ ฟะอักนาฟะอักนาฟะอักฟะอักนาฮัมซะห์จะเกนฮัมซะห์เนี่ย เสียงอยู่ที่ส่วนล่างของลำคอตัวเกนอยู่ส่วนบนของลำคอ อักแล้วก็ตัวเกนก็จะเหมือนเสียงน้ำเดือดฟะอักนา ฟะอักนาเราจะไม่มีการก้อนกอละนะเราจะหมายว่าฟะอัก ฟะอักไม่ใช่ต้องอ่านว่าฟะอักนา มันตายมันไม่ใช่สอนมันไม่ใช่อักษรก้อนกอละด้วย ฟะอัมฟะอัม เมื่อฮัมซะห์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันเจอกับมีชัดดะ เนี่ยก็จะอ่านลงเสียงฟะอัม มัลฟะอัม มัลยะตีมะฟะลาตักฮาร ตัวกอฟตายคืออักษรกอนกอละ ก็จะสะท้อนเสียงตะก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 เห็นไหมตะฟะลาตักฮารมันจะมี การสะท้อนเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงของมันมาในระดับหนึ่ง ฮารตัวฮาใหญ่ วะอัม ลงเสียงแล้วเพราะว่ามันมีชัดดะ มีชัดดะวะอัมมัสซา อิละฟะลา อักษรมัดแล้วก็ฮัมซะห์อัสซาอิลก็คือหนึ่งคำก็คือจึงเป็นมัด วาญิบมุตตะซิลอ่าน4หรือ5แต่ที่ดีควรอ่าน5ฮะรอกะ ฟะลาตันฮารนูนตะฮาเป็นอิซฮาร์ก็คืออ่านปกติไม่ต้องหน่วงเสียงและก็ไม่ต้องอ่านควบฟะลาตันฮาร วะอัมมาอีกแล้วอัมมาอีกแล้วคือหน่วงเสียงสองฮะรอกะวะอัมมาบินิอ์มะติร็อบบิกะฟะฮัดดิษ บีนิอ บีนิอ นีนูนกัสรออินบีนิอจะไม่ถึงขั้นว่าบีนิอไปเลยบีนิอเพราะว่าเราจะนูนแล้วก็กัสรอไงมันก็จะออกเป็นเสียงบีนิอมะติร็อบบิกะฟะฮัดดิษ ฟะฮัดดิษลงท้ายอย่าลืมตัวซานะฮะเป็นอักษรพ่นลม แหล่งกำเนิดเสียงก็คือตัวซาเนี่ย ก็คือ ปลายลิ้นด้านบนไปเจอกับ ปลายฟันบน ก็มีเสียงฟะฮัดดิษจะมีเสียงพ่นออกมา วัลลอฮุอาลัมแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใน EP ที่ 2 ผมจะเน้นถึงเรื่อง มัครอจก็คือแหล่งกำเนิดเสียงของอักษรในภาษาอาหรับซึ่งสำคัญมากๆ การอ่านอัลกุรอานจำเป็นจะต้องรู้และท่องจำ เลยหลักๆเลยก็คือ ใน EP ที่ 2 แหล่งกำเนิดเสียงเมื่อเราเข้าใจแหล่งกำเนิดเสียงและทำเสียงได้ถูกต้อง จะทำให้เราอ่านถูกต้องถูกตัว ทั้งหมดของอัลกุรอาน ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับวัลลอฮุอาลัม